เฮ้ย teleport ว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย อ่ะ go
มวยแปะมวยแปะ
อ้าวมันไม่ติดมันไม่หมดเหรอวะจะเขียน เขาเขียนจะเขียนมวยเป๊ปซี่กับมวยแฟนต้า
Now arriving at
มา
Young Tower.
มาทันไหมตุ๊กตามาทันครับชื่อเท่มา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  มาบวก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  <coughs> อย่าดูถูกผมเป็น smurf master rank เฮ้ยกรอบเงินแล้ว เปิด stream ด้วยไปดูที่ซ่อน โอ้ผมว่าซ่อนผมว่ายังไงก็ดูไม่ทันมัน delay ตั้งสามสิบเกือบสามสิบวิเลยนะดูไม่ทันหรอกครับ <coughs> โอ้คน <laughs> เต็มจริงๆนะนั่นเต็มรับใครไม่ได้แล้วดูดิ เนี่ยรับไม่ได้แล้วอ่ะ fail to remove accept
عامل ايه؟
เอ้ ยิงกูใหญ่เลย ขำๆขำๆเล่นกับ FC วันนี้ แพ้ลบเพื่อน ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มาครับวันนี้เราอยู่กับน้องๆหลายๆคนครับหกคนสิบสิบเอ็ดคน นะฮะซึ่ง โอ้แห้งครับเกนจิกูแห้งไปแล้ว สวยงาม อยากเล่นนะครับพี่เดี๋ยวผมสร้างห้องใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ ชิวๆชิวๆนานๆทีเล่นกับน้องๆมากครับจริงๆจะเล่นหลายรอบแล้วแต่ว่าแบบบางทีรู้สึกแบบหัวร้อนเนี่ยแรงแม่งไม่ขึ้นพอวันนี้อารมณ์ดีแรงขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ต้องอารมณ์ดีตอนเล่นนะ แล้วยิ่งใหญ่ในกรอบเงินนี่ยิ่งใหญ่มาก เนี่ยมีมีทีมสคริปต์มาที่กูไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้สวยงามมากเพื่อนๆทุกคน สวยงามมากๆทุกคน ผมต้องแบบเอาให้ตายเอาให้ตายมากโอ้โหสวยงามมาก ว้าโอ้ยเคนจิ วู้ ฮ่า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  กันนะ จากอะไรเดี๋ยวไว้นั่งๆเล่นกันอีกครับเดี๋ยวผมเปิดให้เล่นเรื่อยๆเออสวัสดีน้องเน็ตด้วยนะจ๊ะ ทำไมไม่เคยเจอแบบที่แรงเลย <laughs> นั่นสิ อยากเล่นด้วยจริงๆพี่เข้าใจเข้าใจเข้าใจเพื่อนมันเต็มอ่ะ เดี๋ยวสมัคร ไอ ดี เดี๋ยวซื้อ ไอ ดี ใหม่ไหมมานั่งเล่นด้วยกันเลยไหมแม่ แบบ smurf ไอ ดี เลยตั้งชื่อกล้องซ่าหนึ่งสี่หนึ่งสองไอ้เหี้ยแม่งกล้องซ่าเหมือนกัน ได้นะถ้าเกิดอยากให้ซื้อครับ เป็นกำลังใจด้วยครับ โดเนทให้เป็นกำลังใจด้วยครับ มึงซื้อแล้วมึงซื้อเออมึงซื้อแล้วนี่หว่า จริงๆถ้าฝั่งนู้นเขาเข้ากันครบหมดนี่ผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะนี่เขาแบบแยกกันเข้าอะครับ นี่แน่ สวยงาม ฮะ บุญไหมอะ
Come here and get stabilized.
ว้าว โอ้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 
I've got you in my sights.
แป๊ะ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  มีฟาราว่ะใช่ปะ โอ้ยเขาจะฆ่าผมไม่ได้
Feeling spry.
อ๋อ โคตรโม่ในหลุดเหรอ อ๋อมาเยอะยืนอย่างนั้นอ่ะ เย้ยอุ้ยเกือบไม่รอด เอาว่ะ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 
I've got you in my sights.
เย่ มีคนสเปกติ้งนะฮะ เพิ่งขอโทษ อยู่ในแชทก็ได้อย่างรวดเร็ว <coughs> ทำไมทุกคนลุมฆ่าเออทุกคนนั่งลุมยิงกูหมดเลย <laughs> หนึ่งสี่หนึ่งสองว่าไม่รู้ดิมันเป็นชื่อที่ผมเคยตั้งมาก่อนนะมันเป็นหลายชื่อเจ็ดเจ็ดแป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 ดเก้าเก้า อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด ขึ้นมาขอโทษ มาช้าหลายคน stream แล้วไม่ถูกแต่น้องก็เลือกพี่ผมน้ำตาผมไหลเลยครับ ทำไมไม่เจอทีนี้ทำใจ <laughs> รู้สึกน้องเขาจะเสียใจมากครับทำไมไม่เจอทีมอย่างนี้ใน rank บ้าง การเล่น rank ก็เหมือนการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งนะฮะ แม่งเจอแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไป เย้ <coughs> มีฟารานี่ อ้าว เมอร์ซี่ป่ะล่ะเมอร์ซี่
Everyone heal up. Powered up.
เย้ย
You need to learn to
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอจะเอาเหรอเอากูจะกูฮิวกูฮิวกูฮิว <laughs> ไม่ตาย โอ้ my god
Good choice.
ไม่ฮุกนะไม่ฮุกไม่เอา ปลาลา แอะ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  อุ้ยโดนได้ แรงเหรอครับเปล่าครับเล่นกับน้องๆครับ น้องถึงกระชุบแล้วกูคนเดียวก็ชุบโอ้
I've got you in my sights.
โอ้สวยงาม โอ้ไม่ตายว่ะ ไม่เอาเซ่ไม่เอาเซ่ โอ้เจ้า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  ไม่เด้ไม่เด้ไม่เด้ โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห แล้วดูน้องจะแค้นพี่ <laughs> ยิงคนเดียวเหรอ ทำอะไรผิดอ่ะ
Mission ain't over yet.
โคตรมั่วฆ่ามวยโคก <laughs> เออ ไม่ฮุกนะไม่ฮุกนะเราอ่ะไม่เอานะ อ้าวอ้าว
Come here and get stabilized.
เอากูอีกแล้วเหรอ โอ้ขอบคุณครับ
I've got you in my sights.
เอาขอบคุณครับไม่เป็นไรโดนหนีก็โดนหนีไป อะไรวะอะไรจี๊ดจี๊ดจี๊ดแต่กู โอ้ เอ้ยอย่าวิ่งตามกู เอ้ย เฮียเอาเฮียเฮียทะลุจอเอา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  จะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเออโอ้อยู่จินแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ปั่นกูคนเดียวเลยเฮีย ได้ครับน้อง คือความสุขให้คนในช่อง เฮ้ยชื่อรายการมาคุ้นๆ ไม่โอเค ชื่อรายการไม่โอเคนะครับ แม้มีทุกมีแม้วันศุกร์ด้วยนะ
Standing around and get on the point.
เราจะมีรายการคืนความสุขให้คนในช่องทุกวันศุกร์นะฮะ ว้าว สวยงาม ไม่น่ายิงเลยกู <coughs> เมเซียนหนาม เซียนหนามเลยเหรอ เราทำอะไรผิดเราออกจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ตาหน้าของฮันโซครับ ฮันโซอ่ะ
Thank you kindly.
ว้าว
I'm on. Hey there.
Thank you. โหส้นตีนกระโดดมากระโดดมาเนี่ย อะไรอะไรอะไรจะปิด
Heroes never die.
<laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้โห มึงระถึกไปเดา เฮีย
It's high noon.
หลบหลบหลบเข้าไป สองหนึ่งเอ้ยไม่เลิศ
Vision of merit.
แค้นอะไรกูอีกแล้ว แค้นอะไรพี่อ่ะ
This life's never
แค้นอะไรกูวะเฮียอันติอะไรกูเลยกูแบบ
Score two to one.
น่าสงสารพี่แก รับเพิ่มครับ ถ้าไม่เต็มผมรับเพิ่มครับผมใครที่แอดผมไว้นะผมเดี๋ยวผมไปนั่งรับเดี๋ยว ถ้าใครคือผมอาจจะเอ่ออาจจะ
Standing around.
ไม่รู้ว่ะผมเดี๋ยวไม่ได้เปิดทุกวันนะวันไหนผมเปิดเดี๋ยวผมก็จะบอกแล้วกันนะฮะ กำหนดวันดีไหมแบบอาทิตย์หนึ่งวันไหน ทุกวันศุกร์ วันศุกร์ไหนกูไม่อยู่ในชิบหายเลยนะ เอางี้ดีกว่าพูดนี้เดี๋ยวใครเมื่อไหร่ผม live stream อ่ะผมจะพูดแล้วกันว่าผมจะเปิดวันไหน ก็มาดูแล้วกันครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะแต่ก็จะพยายามเปิดให้ได้ทุกวันวันละสักสองสามแมตช์โอเคปะนะโอเคพิมพ์หนึ่งโอเคกดหนึ่งนะครับได้ไม่ต้องพิมพ์ว่าโอเคโอเคกดหนึ่งโอเคกดหนึ่งนึกว่าแคมฟ็อกไอสัตว์ <laughs> กูฆ่าคนพิมพ์อยู่ <laughs> กูรู้ว่าน้องก็พิมพ์อยู่
Hold on.
มาดิ
Hey.
มาดีกูไหมล่ะ เนี่ย
Oh, excuse me. You best head for the hills.
โอเคกดหนึ่งกดหนึ่ง
Pardon me.
สองนี่คือเหี้ยอะไรครับ
Oh, that'll do fine.
โอ้ย ว้าวสวยงาม
Now, hold on.
อ้าวหายไปเลย หายไปเลย โอ้ยจะตายแล้ว เสียงอะไรวะ เฮียน่ากลัวมาก
Thanks. Put it on my tab. I need a doctor.
โอ้ น้องแค้นอะไรพี่ นี่น้องแค้นอะไรพี่น้องแบบไม่สนใจกูจะยิงมึงก่อน เฮ้ย teleport วะ
Well, now.
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มวยโคกกูลบเพื่อนมึงแน่นอนไอ้สัตว์ กูลบหมดอะเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยงอนคุยลบไงวะไอ้สัตว์เดี๋ยวไปลบเดี๋ยวไปลบ มึงจะไปทำไม ไอ้เหี้ย
ตั้งเหี้ยกัน
It ain't my time.
อะไรกันเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ regroup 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 เมียวแต่เกมไปเลยสัตว์มวยโคกไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย
Now, hold on. Rest in peace.
ไม่ทันไม่หักรู้สิคำน้องค่ะ โอ้โห ไปก่อนละ
Easy here.
โอ้เกนจิถ้าเกนจิแม่งไม่พุ่งไม่มีเกนจินะ แม่งผมตายหมดเลยนะตรงนั้นอ่ะ
Oh, that'll do fine.
พี่ฆ่าตอนเขาพิมพ์มาคนละฝั่งกัน
Hold up now.
ต้องเข้าแล้วทุกคนต้องเข้าแล้ว โอ้ my god เฮียกู
This life.
เพราะมึงเลยไอ้มวยโค้งไอ้สัตว์ลบเพื่อนมึงแน่ไอ้เหี้ย เพราะมึงเลย ของมึงเลยไอ้มวย ลบเพื่อนแน่ โดน เหี้ยไอ้มวยไอ้สัตว์ ถ้าตานี้แพ้ลบ ไอ้มวย ออก จากเพื่อน ถ้าตานี้พี่แพ้ ลบไอ้มวย ออกจากเพื่อนนะ โอเคป้าทุกคน
Thanks. Put it on my tab.
กูโทรเกมเลยสัตว์
Don't move.
โอ้โหไม่ไหวแม่ง
This life's never uneventful.
อ่าบินได้บินได้โอเคอยู่ ไม่ดันกูนะ เก็บเลือดเก็บเลือด โอ้ มึงล่วงไปเลย สัตว์ โอ้ยนี่มันยิงมันลัดช็อตเพื่อนมาก เพราะทีเดียวมันไม่ตายแล้วครับตัวนี้ สองทีไม่ตายมันร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบป่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้โหมันปีนขึ้นมา อ๋อมันมี teleport นี่ใช่ปะ
Get it
โอ้ไม่ไหว ไม่มีคนฮิวอ่ะ เอ้าอะไรเนี่ย เครียดเลยกูเครียดเลย อ่า ไอ มึงออก มันออกยังไงวะ มวยโคกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลบเพิ่มไหนวะ ลบจริงด้วยสัตว์ มึงเจอกูไอ้มวยโคกมึงอยู่ไหนมอมา ไหนวะ เอ้าภาษาไทยไปไหนอะ เอ้า มันลบกูก่อนเหรอ เดี๋ยว ไอ้เชี่ยชื่อไปไหนวะ
Epic.
<coughs>